แดงช่วย นี่เขียวตัว ไม่ปานว่า
เด้ ปาดไปแต่บ้านเลยบ่
ปาดเขาใส่ถุงไปห่อเขาใส่ถุง
เด้
เขาก็ต้องเก็บเสียงอย่างแม่
อืม
แต่ขาดเจ้า
ถาดใส่ถาดแบบไรใส่จังซี่ติ
ใส่ถุงยาง
สวัสดีค่ะพี่น้องอ๋อเว้าคันลืม คลิปที่สองเนาะมาเฮ็ดกับข้าว กับข้าวไปวัดอีกนะคะไปเพล
เจ้าเห็นตอนนี้ยังสีและสีผู้หนาขา
อะไร
แกงเนี่ย
ต้นใหญ่แบบไรเลย
เอาแกงใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
แกงโอ้เพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นล่ะเป็นธรรมชาติ มื้อนี้มีพระธรรมทูตมาวัดนะคะมื้อนี้เฮ็ดกับข้าว หยวก
อันนี้ทำไมเนี่ยอันนี้ต้มเหรอ
ไหน แตงเหรอ ต้มบ่ ต้ม แกงไก่ใส่หยวก
ไม่เขาต้ม
ไปเพล ต้มบ่กันสิใส่หั่นเปื้อนให้
นี่ผัก คนผอมนี่
มีอยู่บ่มีป่นหรือบ่
บอกเขาไปเอากระทู้มาต้ม
นี่คือเอาบาทที่เขียว
อันนี้เขาล่างล่าง
ปาดล่างได้ใส่กะละมังล่าง
ค่ะ
ปาดก็ดี
ปาดซี่ต้มเนาะเขาฝานตะเปียกเราต้มเลยให้ได้ให้ต้มแบบนี้นะ
ฝานเปียกออกแล้วก็เฮ็ดที่ตอนมันสิได้สุกไว้
นั่นล่ะก็วางสั่นเลยถามมา ใช่ละบัดนี้
สิเอาอัน
มีดเจ้าเขาอยู่ใส่หมด
นี่ อยู่ทางในก็มีมีดถ้ามาเขาๆเดี๋ยวสิซื้อไม้ให้เอาบ่ <laughs> เอาเดี๋ยวเอามาใส่กะละมัง ล้างโอ้ฝานแล้วค่อยล้างนะ โอ้ เดี๋ยวจะเอา อันนั้นมา
29 บาท
มีแตงโม มีแตงโมมีแกงไก่ ของหวาน
2 บาท
เออคนรวดเอามาขอกินก่อน
ไปชิมไหน คนโลดออกมาพี่ทั้งนี้ชิมได้
ทำอะไรกินเนี่ย แกงไก่ใส่หยวกเหรอ จากโมงเหรอตอนเนี้ย
เตาตั้งหม้อเขาจะลวกผักไม่แก้ม
มันหลายดอกสองเตา
ได้ยัง เราแก๊สกับมีค่ะใส่ เฮ็ดหยัง
แกงเลยคือว่าใส่เตาแก๊สอานี่ให้ลวกผักลวกนี่
โอ้ยผักของหัวกระฝานนะพะย่า
บ่พูดถึงว่ามันใส่หอดเวลาไปกันนี่
บ่เหลว
เด็ด
2 โมง 57
โอ้ยพวกนั้นก็มาเล่าเฝ้าต่อทำความสะอาด
ก็ เขาก็เฮ็ดชิวๆสบายๆนะแม่เอ้ยเขาบ่ได้เฝ้า
บอกว่าแม่ผู้ใหญ่คือว่าแล้วเร็วเร็วเร็ว
มึงฝันนี่ยังอ่ะ คะ
ต้มแตงต้มแม่ฝานเปียกออก
ฝานบักแตง
โอ้
เขาบ่ต้มคือเจ้าเด้ เจ้าสิมาต้มแต่ละเครื่องมือบ่ได้กินดอก เออ เราต้มแต่ละเครื่องมือ
เอาไว้ต้มเช้ากินแลงเนาะอีแม่แม่ต้มได้จ้ะ
ต้มแล้วก็ลืมพู้นแล้วจั่งค่อย ต้มไว้ให้ลืมพู้นแหล้ว ห่วยหลวงพ่อใหญ่เพิ่นเปิดเพลงมันเข้าคลิปข่อยบ่นี่ เฮ้ย อันนี้เอาไปใส่ไปให้ปลาพร้อม ทั้งปลาทั้งหอย ว่าสิเก็บหอยได้มื้อนี้บ่ได้ มันว่าตั้งใจว่าจะมาเฮ็ดกับข้าวยามมันสวย คันได้ลงอะไรอันนึงแล้วก็สิอยู่หั่นเลย ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หั่นเราบ่อยากกินเป็น โยมเปียกบักแตงโยลงมันก็กินเกาะเต็ม
เออ
ว่าสิเก็บมาต้มอยู่เด้มื้อนี้ เวลาวันพระ ใส่อันรอบไว้ก็ได้แต่หอยเชอรี่
เออปลาเขาบ่ติด
ปลาบ่เข้า เดี๋ยวสิไปใส่ไม้ให้เดี๋ยวมื้ออื่นก่อน
หากินเองเหรออุ้ยตัวหา
หากินในสาเจ้าของ
ได้สาเจ้าของ มันจะที่รักปลากับแป้วหันล่ะ
กินให้หมอปลาแดกต้น หากินน้ำหมอปลาแดก
หอยก็มีหอดหอยจูบพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้ มีหอดหอยจูบว่าเดี๋ยวอัน
อีชวนไปงมบักหอยแล้วพวกไปหาปลา ไปได้บักหอยมา
รอให้มันนั่น แค่มันออกลูกออกเต้า
พวกเอามาผัดไปจังหันเจ้า ผู้ใดบอก อีชวน
ป้า
ไปน้ำเขาสองมือ นี่ล่ะ
ไปนั่งกินจี้ปลา
ไปนั่งคนละบักหอย ปลามันอยากได้ปลาซื้อน้ำเขาไปได้
โอ้ยไปยังสั่นล่ะยายมันขอมีชีวิตที่ว่าคนเฮา
จังว่าอยู่หลายแต่บ่ดีจังว่าไปได้อะไปยังทันล่ะมันดี
ไป
หมอเขาก็บอกออกกำลังกายหรอ
เอาไม่รถผู้ใดล่ะจอด เนี่ย โอ้รถผู้ใหญ่
แม่ข่อยไปกันลูกน้ำยุงไม้ข่อยบ่ม่วงกับโปกับเปะ
นี่เราก็ได้ไปทาง โอ้ ยโลนจาก ที่เบิดกับตำลงเบิดแม่ มันคือหล่น จาก วงไม้ก็โลน เนี่ย นี่มันบอกกระโปรงขึ้นมา
สตาร์ทรถอันจนมาเมียหักหัก
ข้างน้อยมีใบอยู่ข้างในโลน
มันยังยาวสนอก
ห้อง อ้อนนี่เลยนะ
พอดีอีอูมา
มันเที่ยว หาผิดน้อยๆแน่ๆมูตาย
สตาร์ทจนมา ปอด
ถ้าปวดถ้าแปะ
แล่นขึ้น
อันนี้เจ็บมาเมื่อวานนี่กัน
ต้มคอว่ะ
ถ้าปวดถ้าแปะ
มันแหม สตาร์ทรถคันนี้จนพ่อเขาบ่อยากขี่มันตัว
เอาคือมันไปออกแมวแม่หนึ่งคือไปออกลูก ลูกเพราะว่าสงสัยอยู่ดอกแม่หนึ่ง
ขาวดำ
อืมนั่นล่ะขาวดำนั่นล่ะ
โอ้ยว่าแต่เที่ยงออกมาฮ้อนโลด
หน้าแดงๆบ่
เหนื่อยน้ำอากาศ
หน้าแดงแม่นอยู่
ของเองบ่คือเก่า
บ่แดง
มันเศร้าเป็นเม่น เหงื่อไหลบัดนี้
หายหายเด้
บ่คือแต่ก่อน
ไปใกล้ลูกเลยดอก
อืมอันนี้ก็จักว่าแม่ผู้ใดผู้ตีหนีก็บ่หนีมาออกลูกแซวๆอยู่นี่
โทรศัพท์เจ้า
บักค่ำก็เฮ็ดตายตัวหนึง บุญไปตัวหนึงยังอยู่นี่ตัวหนึงเนี่ย
ของใคร
นี่ผู้ใดสิมีเดี๋ยวนี้เด้เป็น
จ้องๆอยู่เนี่ย แม่ผู้ใดผู้นี่ตัวหมอก
มีผู้บ่าวติเดี๋ยวนี้
บ่มีผู้บ่าว
ไล่หนีก็บ่ยอมหนีแหม
มีผู้บ่าวใดผู้บ่าวพิมพ์ผู้บ่าวแจ๊ด
บัดนี้อันมากัดแมวอยู่นี่ซ้ำเด้ล่ะบังคับเอา
คอยไปจกหาลูกมันแต่ต้องเอาแมวแมวลูกมันหลายก็บ่รู้เนาะ
ฮัลโหลทราบแล้วเปลี่ยน
กัดมือข่อย หามือแล้วมากัดมือ
มัน เดียวกัน
บักนิ้วแล้วไม่แต่ฟาดเอา
จักแล้ว
ไล่มันหนีใจมันไปอยู่หั่น
อยู่ไส
แมวอยู่นี่ก็ได้
นี่ยังไงลูกมันก็อยู่หั่น
มีนี่มีแอนอยู่หันบ่ มีไอแอน
ข่อยก็เอาข้าวให้กิน กับเมียหมูเนี่ย
บ่เห็นเดี๋ยวขอโทรหาเบิ่ง
ให้กินไปกิน
เอ้ยหยั่วๆอยู่ติ
โอ้ยมันบ่มาแล้วคันวางซั่นกินข้าวอยู่หั่น มันแม่นแมวข่อยดอกว่า
บ่ฮู้
แต่ว่ามันนั่น อยู่นี่มันก็
เออเออ
บ่มึนบ่ได้นี่ล่ะแมวเว้นแต่สิไปอยู่บ่อนอื่นเด้อ
เออเดี๋ยวข่อยบอกเรา
มันบ่กินของ
มันก็โดดมันหวงลูกมัน
แต่ว่าโตมันอยู่ไม่เว้ยส่วนรวด
เขาบ่ย้านดอกมีแอนน่ะแต่สิพ้อบ่พ้อิวะ
เนี่ยอยู่ไสกินเบ ด หรือบ่ได้ ไว้นังเสียตีแมงดอกบาปบุญคุณโทษกะ โอ้โหสีเด้อว่าซั่นดอกตีแมงเสียหาย มันอยู่ไรหนีก็บ่ยอมหนีแหม บัดแห่งตาหลายแห่งตามาตุงหลาย
เดี๋ยวว่าแม่ผู้ใดเนี่ยล่ะย่างลูกลูก
อืมเหมือนว่า แล้วที่สังสีหุ่น แรงยังมันขึ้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 น
แม่น
สิตีบ่เข้าข้างใจ เสียงดังมาทางนี้ โอ้เอาเทผ้าได้เป็น
เจ้ากินข้าวง่าย
กินแล้วมาแต่ว่า
คลิปหนึ่ง
บ่ได้กินโจ๊กตัวมื้อนี้
พี่น้อง บ่มีโจกบ่ทัน
อืมบ่มีโจ๊ก
พี่
กินข้าวกับผัก
ป้าปานบอกให้เจ้ามาเบิ่งลูกน้ำยุงไรสวนของเจ้า
เตรียมตัวนะคะเฮ็ดกับข้าวต่อพี่น้อง
มีปานบอกเจ้ามาเบิ่งอยู่ไร
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ลูกแรกลูกน้ำยุงไรของเพิ่น